สวัสดีค่ะ มาเจอกับเบลเช่นเคยนะคะ กับการอ่านหนังสือธรรมะในแนวทางการปฏิบัติของหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงค่ะ ในคลิปนี้ก็เป็นเรื่องราวจากหนังสือไตรภูมิค่ะ ซึ่งเรื่องราวที่เบลได้อ่านผ่านมาแล้วนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของสัตว์นรกและเปรตค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะเบลก็จะนำเอาเรื่องราวตอนที่ 13 ค่ะ มาอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังกัน เป็นเรื่องราวของอสุรกายและสัมภเวสีค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ ตอนอสุรกายพวกที่ 1-2 และสัมภเวสี ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้มาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัทในเรื่องไตรภูมิตามเดิม ในตอนก่อนได้พาบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทไปนอนพักอยู่แดนเปรตมาสิ้นเวลา 7 วัน หวังว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย คงจะเห็นเปรตได้ชัดว่า ดินแดนของเปรตเป็นดินแดนที่น่าอยู่เพียงใด หรือว่าใครจะไม่อยากอยู่ก็เป็นเรื่องของญาติโยมพุทธบริษัท วันนี้ออกเดินทางต่อ ลาเปรตเสีย บรรดาเปรตทั้งหลายถ้าหากว่าเราจะพูดกัน เรื่องพูดมีมาก แต่ถ้าว่าเกรงบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจะรำคาญ ทั้งนี้เพราะอะไร พอพูดไปพูดมามันก็เป็นเรื่องของเปรต เป็นอันว่าบรรดาเปรตทั้งหลายเป็นสภาวะที่เราไม่น่าอยู่ เราไม่น่าพิสมัย ทีนี้ดินแดนที่เราจะเดินทางต่อไป ตอนนี้เราเดินทางกลับมาเมืองมนุษย์กันก่อนดีกว่า ออกจากดินแดนของเปรต หันหน้ามาทางทิศตะวันตก เป็นทางขาวใหญ่ เดินต่อมาเรียงแถวกันให้ดีนะ ดีไม่ดีตอนระหว่างสุดทางของนรก แล้วก็สุดทางของมนุษย์ สุดแดนของสวรรค์ ด้านขวามือนั้นมีนรกสำคัญอยู่ขุมหนึ่ง ที่เราเรียกกันว่าโรกันตนรก เดินไปอีกหน่อยสมมติว่าเดินผ่านมาเข้าถึงจุด3 จุดที่เข้ามาชนกันคือเรียกว่าแดน3แดนชนกัน ที่สุดของนรก ที่สุดของมนุษย์ และที่สุดของสวรรค์ มองไปทางขวามือจะเห็นภูเขาลูกใหญ่ปากช่องโต ภายในมีถ้ำ ในนั้นมีความเยือกเย็นมาก ในถ้ำนั้นแหละเราเรียกกันว่าโรกันตนรก มันไม่เป็นเรื่องมาพูดแล้วนี่ ไม่ต้องแวะเข้าไปดู ตอนนี้มาเดินกันต่อไป จะเสียเวลา พอเดินมาถึงทางสี่แพร่งก็พบว่าท่านเทวดาอินยืนยิ้มอยู่ พวกเราก็ยกมือไหว้ท่านเสียหน่อยสิ ท่านเป็นเทวดา ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะยังไงยังไงก็ตาม เขาก็เป็นเทวดา ขึ้นชื่อว่าเทวดาย่อมมีความดี2ประการ คือมีหิริและโอตตัปปะ หิริแปลว่าความอายบาป อายความชั่ว โอตตัปปะเกรงกลัวผลของความชั่ว นี่ใครจะถือว่าเป็นพระเป็นเจ้า เป็นนักบุญ นับถือพระพุทธศาสนา ไม่ควรจะไหว้เทวดา นั่นไม่จริง เทวดานี่ควรไหว้ เพราะเขามีความดี ถ้าหากว่าเขาไม่ดีแล้วเขาก็เป็นเทวดาไม่ได้ ไหว้เทวดาเถอะ ไม่เสียหายอะไร อย่างน้อยที่สุดเทวดาก็มีความดีกว่ามนุษย์อยู่มาก ลาท่านเทวดาอินเสีย เดินเข้ามาดูดินแดนของมนุษย์ ภาพข้างหน้าเกลื่อนกล่นไปด้วยผี บรรดาผีทั้งหลายนี่เราเรียกกันว่าอสุรกายบ้าง สัมภเวสีบ้าง สภาพของอสุรกาย บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย เรามองดูแล้วจะมีอยู่สองแบบด้วยกัน คือแบบที่หนึ่ง พวกที่หนึ่ง เป็นพวกอสุรกายที่ยังมีกรรมหนัก ร่างกายทรุดโทรม หน้าตาซีดเซียว เรียกว่าไม่มีความสง่าผ่าเผย ผอมกะลอง ผมเผ้ารุงรังน่าเกลียด ไม่ใช่น่ากลัว เรียกว่าเป็นการน่าเกลียด น่าสะอิดสะเอียน อสุรกายพวกนี้มีความดีกว่าเปรตอยู่อย่างหนึ่ง คือหากินได้ แต่ถ้าว่าจะต้องหากินประเภทของที่เขาทิ้งแล้ว บูดเน่าแล้ว อย่างซากศพ คนตาย สุนัขตาย ควายตาย สัตว์ตาย หรือเศษอาหารที่เขาทิ้งไว้เน่าๆ พวกนี้กินได้ เวลาที่เราเห็นเขากิน ก็เหมือนกับเห็นว่าเรากินธรรมดา มีการเคี้ยว มีการกลืนเหมือนกัน มีสภาพเหมือนกับว่ากินเนื้อสัตว์เข้าไป กินอาหารเข้าไปหมด แต่ถ้าว่าน่าแปลกที่ซากยังเหลืออยู่ พวกนี้กินอะไร กินอาหารที่เป็นนามธรรม คือว่ากินอาหารที่ไม่ใช่รูปธรรม พวกอสุรกายพวกนี้ต้องลำบากแบบนี้ แต่ว่าดีกว่าเปรตยังกินได้ ที่เรียกว่าอสุรกาย เพราะมีรูปร่างหน้าตาไม่สวย คอยหลบหน้าคนอยู่เสมอ มีความไม่กลัวเป็นปกติ ท่านจึงเรียกว่าอสุรกาย ตอนนี้อสุรกายอีกพวกหนึ่งมีความดีมาก ใกล้จะพ้นความเป็นอสุรกายแล้ว คือว่าโทษทันที่เป็นเศษกรรมในภาวะของการเป็นอสุรกายใกล้จะหมดไป ตอนนี้มีรูปร่างหน้าตาอ้วนท้วนใหญ่โต แต่ทว่าผิวดำมะเมื่อม อสุรกายพวกนี้มีกำลังมาก มักจะชอบรับสินบนจากชาวบ้าน แล้วก็ปลอมแปลงตัวเป็นเจ้าเข้าทรง บางทีก็ไปหลอกพระ พระที่มีความเข้าใจไม่ถึง ก็คิดว่าบรรดาอสุรกายพวกนี้แหละเป็นผู้วิเศษ ถ้าใครนิยมพระศรีอริยะเข้า ก็จะไปสอดแทรก แล้วก็บอกว่าเขาเป็นพระศรีอริยะ หรือว่าใครนิยมเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งก็ตาม เทวดาองค์ใดองค์หนึ่งก็ตาม พวกนี้นิยมเข้าไปแทรก บอกว่าเขาเป็นคนนั้น บรรดาพวกเข้าทรงทั้งหลาย ถูกพวกนี้ปลอมมาก เคยพบมาหลายราย พวกนี้มีรูปร่างหน้าตาแข็งแรงใหญ่โต ทะมัดทะแมง ผู้พูดเองก็เคยถูกอสุรกายพวกนี้ปลอมเล่นงานอยู่หลายครั้ง แต่ก็จับตัวได้ ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะบุคคลที่เขาอ้างถึงรู้จักหมด เป็นอันว่าโกหกกันไม่ได้ นี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย มองไปซี โลกนี้บรรดาอสุรกายทั้งสองประเภท และก็สัมภเวสีเกลื่อนกลาดไปหมด นี่หากว่าบรรดามนุษย์ทั้งหลายสามารถเห็นอสุรกายหรือสัมภเวสีได้ทุกคน หรือเปรตได้ทุกคน เปรตก็เหมือนกัน ลอยอยู่บนดินแดนของมนุษย์เกลื่อนไปหมด ถ้าเราเห็นได้เราก็เดินตรงทางไม่ได้ ต้องหลีกกันย่ำแย่ เรียกว่าเดชะบุญนะ ที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทส่วนใหญ่ ไม่สามารถจะเห็นอสุรกาย และเห็นพวกผีทั้งหลายเหล่านี้ได้ จึงไม่ต้องหลีกใคร เป็นอันว่าเรื่องราวของอสุรกายนี้เป็นเศษกรรมอันหนึ่ง แต่ว่าดีกว่าเปรตที่ยังหากินได้ แต่ผีระวังนะ บรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ระวังอสุรกายปลอม ผู้ที่เข้าทรง นับถือเจ้า นับถือเทวดา ระวังให้มาก พวกนี้มีความรู้มากเหมือนกัน ถ้าใครตายแล้วไปเกิดที่ไหน เขาสามารถจะบอกได้ ใครบนบานศาลกล่าวอะไรใครไว้ เขาก็รู้เหมือนกัน และเขาก็มีอำนาจบางอย่างที่จะรักษาโลกได้ จะบันดาลอะไรได้บางอย่างตามสมควร แต่ว่ากำลังไม่เสมอเทวดา พวกนี้จะต้องสังเกตได้ว่า จะสังเกตท่าทางผิดปกติจากพระหรือเทวดาธรรมดา นี่มีในที่แห่งหนึ่งเขานิยม เขาบอกว่าในก๊กของเราหรือในกลุ่มของเขาเป็นศาสนาพระศรีอริยะ แล้วก็กลุ่มนี้อยู่ในถ้ำถ้ำหนึ่ง อาตมาเองไปพบ วันนั้นก็ไปคุยกัน คุยกันไปคุยกันมาก็ถึงเวลาถวายทาน พระองค์นั้นท่านบอกว่าท่านเองน่ะ เข้าถึงพระศรีอริยะเป็นปกติ ตอนนี้เวลาถวายทานท่านก็ว่าอะไรของท่านพึมพำพึมพำไปตามเรื่อง เวลาที่ลูกน้องเจริญกรรมฐานทำสมาธิ เขากล่าวคำให้ทานกันแล้ว ให้ลูกน้องทำสมาธิ เมื่อลูกน้องทำสมาธิก็ปรากฏว่าพระองค์นี้สวด นั่งสวดแทนที่จะสงบ เป็นแบบสวดมนต์ แล้วก็ใช้ภาษาที่มนุษย์ไม่สามารถจะรู้เรื่องได้ อาตมากับเพื่อนคนหนึ่งไปร่วมในพิธีนั้น เพราะเขานิมนต์ไป เมื่อเขาไปร่วมในพิธีแล้วก็มองดูว่า ใครนะไปยืนหลังพระองค์นั้น เห็นตัวดำมาเมื่อม ผลที่สุดก็ทราบว่าอสุรกาย ก็เลยเฉยไว้ เมื่อพระองค์นั้นสวดเสร็จแล้ว ถามว่าสวดทำไม เวลานี้ลูกน้องทำสมาธิท่านสวดทำไม เขาก็บอกว่าพระศรีอริยะมายืนอยู่ข้างหลัง บอกให้สวด ก็เลยบอกว่าพระอริยะศรีที่ไหน ผมเห็นไอ้ดำมันยืนอยู่ข้างหลังท่านนี่ ไอ้ดำตัวนี้มันเป็นอสุรกาย มันปลอมเข้ามาในพิธีการสวด มันก็ไม่ถูกแบบแผน แบบแผนของพระพุทธเจ้าน่ะ เวลาที่ลูกน้องทำสมาธิต้องใช้เวลาสงบสงัด แต่ไอ้การทำแบบนี้มันไม่ถูกนี่ขอรับ พระองค์นั้นน่ากลัวจะไม่ชอบใจ เพราะว่าไปพูดไปว่าเขาต่อหน้าลูกศิษย์เขานี่ มันก็ไม่ดีเหมือนกัน แต่หากจะถามว่าพูดทำไม ก็เพราะว่าเป็นการผิดแนว ถ้าเราจะปล่อยกันไป พระองค์นั้นก็นุ่งเหลืองห่มเหลือง แล้วก็โกนหัวเหมือนกัน เขาจะหาว่าพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาน่ะเลอะเทอะเหมือนกันหมด จึงบอกว่าทางที่ดีแล้วก็ท่านควรจะทำใจของท่านให้ดีไปกว่านี้ ให้รู้ว่าใครมันไปใครมันมา เวลานี้ศาสนาของพระพุทธเจ้ามีนามว่าพระสมณโคดมน่ะยังไม่หมด ยังอยู่ในระหว่างเขตศาสนาของท่าน แล้วการที่จะมาประกาศศาสนาใหม่ บอกว่าเวลานี้เป็นยุคใหม่แล้วไม่ใช่ยุคเก่า เป็นยุคของพระศรีอริยะ แบบนี้ดูท่ามันจะไม่เหมาะ ถ้ากระไรก็ดี เราก็เป็นลูกพ่อเดียวกัน อย่าทำอะไรให้มันนอกรีดนอกรอยไปเลย นี่ว่ากันเท่านี้นะ พูดให้ฟังว่าอสุรกายพวกนี้มันปลอมตัวได้ แต่ว่าถ้าคนไม่เข้าใจมันจริงๆแล้วก็มันเล่นงานเสียหลายรายแล้ว ต่อแต่นี้ไปก็มาพูดกันถึงสัมภเวสี ประเดี๋ยวก่อน ญาติโยมพุทธบริษัท บางทีญาติโยมจะสงสัยว่าอสุรกายนี่ต้องลำบากอยู่สักเท่าไหร่ ถ้าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายถามแบบนี้ อาตมาก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกเวลาไว้ ว่าจะเสวยผลประเภทนี้ไปสักกี่ปี กี่เดือน กี่วัน เป็นแต่เพียงท่านบอกว่าถ้าพ้นจากสภาวะความเป็นอสุรกายแล้วก็ต้องเป็นสัตว์เดรัจฉาน รู้กันไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะอาตมาจะบอกให้เลยไปกว่านี้ก็บอกได้เป็นของไม่ยาก แต่ว่าบอกแล้วเวลาอาตมาตายไปแล้วไปลงนรกไม่บอกดีกว่า ถ้าตายแล้วต้องลงนรกนี่ไม่เอานา ไม่ใช่ของดี เอาละต่อแต่นี้ไปก็เลยอสุรกายไปนิด ความจริงมันไม่ใช่เลย เรามายืนอยู่ในขอบเขตของเมืองมนุษย์นี่แหละ ไม่ต้องเดินไปไกล ข้างหน้าเกลื่อนกล่นไปหมด โน่นสภาพของคนเดินไปเดินมา แต่ว่าเป็นผี คนพวกนี้มีอิสระไม่อยู่ในอำนาจของใคร ไม่ใช่เปรต ไม่ใช่อสุรกาย เป็นใครที่เราเรียกกันว่าสัมภเวสี คือว่าคนที่ตายแล้วยังไม่ถึงอายุไข เรียกว่ามีกรรมที่เรียกกันว่าอุปฆาตกรรม เข้ามาลิดรอน ตัดรอนเสียตั้งแต่ยังไม่หมดอายุไข ท่านพวกนี้เวลาตายแล้วทางนรกไม่ต้องการ ทางสวรรค์ไม่ต้องการ บุญที่ทำไว้ยังไม่ให้ผล หรือว่าบาปที่เขาทำยังไม่ให้ผล ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะเรียกเข้าไปสอบสวนและจัดการลงโทษ มีสภาพเหมือนกับคนออกนอกบ้านนี้แล้วเข้าบ้านโน้นไม่ได้ จะกลับเข้าบ้านนี้ก็ไม่ได้ เดินไปเดินมาไม่ใช่ว่าแบบหนุ่มเจ้าสำราญนะ เดินแบบลำบาก หาอะไรกินไม่ได้ ผีประเภทนี้เราเรียกกันว่าสัมภเวสี แปลว่าพวกแสวงหาที่เกิด หมายความว่าแสวงหาที่อยู่แน่นอน บรรดาคนที่ตายในสภาพนี้ ที่บรรดาหมอผีทั้งหลายชอบเรียกเอาไปเลี้ยง ก็เพราะว่าเขาเป็นคนหิว เขาไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีอาหารเป็นเครื่องบริโภค ในเมื่อสภาพของเขาเป็นคนหิวแบบนี้แล้ว ใครชวนก็ไป ก็แบบเดียวกับเรา เราก็เหมือนกัน เมื่อที่อยู่ไม่มี อาหารไม่มี ใครชวนไปอยู่ด้วยก็ไป ไปทำไม ไปเพื่อประทังชีวิตให้มีความสุข พวกนี้ต้องการเครื่องเซ่นสรวงบูชา แล้วสำหรับคนที่ตายประเภทนี้ ที่หมอเขาบอกว่าสะเดาะเคราะห์ได้จะไม่ตาย นี่เป็นความจริง เพราะว่ากรรมที่กระทำให้พวกเขาตาย เรียกว่าอุปฆาตกรรม กรรมก็มาตัดรอนในระหว่างอายุไข ยังไม่ถึงเวลาที่เขาจะต้องตาย แต่ถ้าหากว่าเราทำความดีอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่จะเป็นการชดเชยกับความชั่วที่เขาจะมาริดรอนเสียได้อายุเขาก็ยืนต่อไป ที่เรียกกันว่าการต่ออายุ แต่ถ้าว่าการต่ออายุนี่ต้องระวังนะ ส่วนใหญ่ที่เคยได้ฟังมา มันเป็นการต่ออายุหมอไป หมอที่ทำพิธีน่ะ ได้รับการต่ออายุหมดเคราะห์ แต่ว่าคนที่เข้าไปสะเดาะเคราะห์กลับเพิ่มเคราะห์เข้ามาอีก ทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าเชื่อหมอนี่ หมอบอกว่าถ้าไม่ทำแล้วก็ต้องตายเมื่อนั้นเมื่อนี้ ถ้าทำเสียแล้วจะมีความดี หมอก็ตั้งราคาไว้สูง จะต้องหาเงินให้หมอเป็นพันเป็นหมื่น พิธีกรรมก็มากมาย ถ้าทำไปแล้ว ถ้าไม่ถูกพิธีกรรม สะเดาะเคราะห์นั้นไม่มีผล แต่เราต้องเสียสตางค์ เราเสียสตางค์ก็ชื่อว่าเพิ่มเคราะห์เข้ามา สำหรับหมอหมดเคราะห์ไป เราเสียไปให้1,000 บาท หมอก็มีโชค1,000 บาท เราก็เพิ่มเคราะห์ไป 1,000 บาท เรื่องการสะเดาะเคราะห์คือเป็นการต่ออายุ แบบนี้ระวัง ต้องระวังให้พอเหมาะพอดีกับกฎของกรรม ถ้าจะทำให้ถูกจริงๆแล้วก็ไปหาพระที่ท่านได้ทิพจักขุญาณ หรือว่าอาตีตังสยาน อนาคตังสยาน ความจริงมันไม่ต่างกัน ได้ทิพจักขุญาณอย่างเดียวเท่านั้นแหละ มันก็ได้ทั้งหมด เมื่อท่านทราบชัดว่ากรรมเดิมมีอะไรบ้างที่จะเข้าลิดรอน ท่านก็จะสอบถามว่ากฎกรรมประเภทนี้ จะต้องชดใช้ด้วยอะไร เมื่อทราบชัดท่านก็จะบอกให้ ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าเฉพาะพระเท่านั้นที่จะรู้ ฆราวาสที่เขารู้ก็มีถมไป ฆราวาสสมัยนี้มีความดีจนพระควรจะอายมีเยอะ มีไม่น้อย เป็นอันว่าถ้าใช้ถูกจังหวะราคาก็ไม่แพง และผลก็จะได้สมความปรารถนาที่เขาต้องตายไป ก่อนที่เขาจะหมดอายุไข ก็เพราะไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ ตอนนี้เรื่องการสะเดาะเคราะห์หรือการต่ออายุก็ต้องดูกันใหม่ ดูกันไปว่าควรไม่ควรเพียงใด คนที่ถึงอายุไขแล้วต่อไม่ไหว เมื่อพูดมาถึงตอนนี้ บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทที่ติดตามมาทัศนาจรดูอสุรกายและสัมภเวสี อาจจะสงสัยว่าหลวงตาองค์นี้น่ากลัวจะพูดผิดเรื่องเสียแล้ว พระพุทธเจ้าไม่เคยต่ออายุใครนี่ แล้วก็ตาเถนหัวลานนี่มาพูดกันยังไงกัน ทำไมมาแนะนำให้ชาวบ้านต่ออายุ ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทสงสัยตอนนี้แล้วก็ ไปเปิดพระธรรมบทดู ที่บอกให้เปิดพระธรรมบทที่เขาลงท้ายว่า ขุททกะ ขุททกะนิกาย นิกายแปลว่าหมู่ ขุททกะแปลว่าเล็กๆน้อยๆ คือเรื่องราวที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้เล็กๆน้อยๆ กระจุมกระจิ๋มเป็นวิชาเกล็ด ท่านพุทธโฆษาจารย์ท่านรวมไว้อีกจุดหนึ่ง แล้วไปเปิดดูเรื่องอายุวัฒนกุมาร ว่าพระพุทธเจ้าเป็นหมอดูหรือเปล่า แล้วก็พระพุทธเจ้าเป็นนักต่ออายุคนหรือเปล่า นี่นักสมถวิปัสสนา นักเข้าวัดละมักจะสวดพระสวดเจ้า สวดคนที่เขาทำสมถกรรมฐาน เจริญวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าใครเขาดูด้วยอำนาจของญาณ ทำพิธีกรรมและบอกว่านอกรีดนอกรอย ทำไม่ถูก พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า การเป็นหมอดูเป็นไม่ได้ ทำพิธีกรรมแบบนี้ทำไม่ได้ คนเมื่อจะถึงคราวตายเป็นอำนาจกฎของกรรม ทำแล้วมันไม่ถูก นอกรีดนอกรอย นอกประเพณี นอกคำสอนของพระพุทธเจ้า นี่แหละบรรดาญาติโยม คนรู้มากก็ยากนาน รู้น้อยพลอยรำคาญ แต่ว่าคนพึ่งคลานได้นี่สิ กลับไปด่าคนที่เขาวิ่งแข็งแล้วว่าทำไม่ถูก คนเกิดมาจะต้องคลานแบบนี้ นี่สิมันเป็นแบบนี้ ลักษณะแบบนี้มันมีอยู่มาก อ่านหนังสือไม่ทันจะจบ ตอนนี้ถ้าไปดูเรื่องอายุวัฒนกุมาร อายุวัฒนกุมารนี่ เกิดมาเป็นเด็กตัวเล็กๆ ยังไม่7ขวบ นั่งไม่ได้ จะต้องตายในระหว่างนั้น พ่อแม่ของอายุวัฒนกุมาร มีลูกเป็นคนแรก มีพราหมณ์อยู่องค์หนึ่งเป็นเพื่อนกัน พราหมณ์คนนี้แกได้ทิพจักขุญาณ แกได้ญาณต่างๆ มีอตีตังสญาณ อนาคตังสญาณ ก็ว่ากันไปตามเรื่องแต่ว่ากำลังของญาณ กำลังของฌานของแกยังอ่อนกว่าพระพุทธเจ้า แกรู้ตัวว่าแกสู้พระพุทธเจ้าไม่ได้ แกก็ยอมรับว่าพระพุทธเจ้าดีกว่าแก สองคนตายายพ่อแม่ของเด็กอายุวัฒนกุมารคนนี้ ทราบข่าวว่าเพื่อนฤาษีคนนี้เข้ามาในเขตของเมือง ก็พากันไปหา เพราะเป็นเพื่อนกันมาก่อน เมื่อคุยกันด้วยดีพอสมควรแก่เวลา ท่านพ่อก็ส่งลูกให้แก่แม่ กราบลาเพื่อนกลับ เพื่อนก็บอกว่าท่านจงมีอายุยืนยาว ทีคายุโกโหตุนะ ภาษาบาลี นึกจะไม่พูดให้ฟัง เพราะภาษาบาลีมันขัดคอคนฟัง ทีคายุโกโหตุ ท่านจงมีอายุยืนยาวเถิด ตอนนี้เมื่อท่านพ่อกราบลาแล้ว ท่านแม่ก็ส่งลูกให้ท่านพ่อ ท่านแม่กราบบ้าง ท่านพราหมณ์ก็ว่าอย่างนั้นว่าขอให้ท่านเป็นผู้มีอายุยืนยาว อีตอนหลังก็จับลูกของเขาให้กราบ ลุงพราหมณ์คนนี้แกนิ่งเฉย แกไม่พูดแบบนั้น ท่านพ่อท่านแม่แกก็สงสัยว่า เอ๊ะ นี่เรากราบเพื่อนของเรา บอกว่าจงเป็นผู้มีอายุยืนยาว แต่ว่าเวลาที่เราให้ลูกชายของเรากราบ เอาละสิ เพื่อนนิ่งเสีย สงสัยถามว่าเวลาที่ผมกราบเมียกราบท่าน ลาท่าน ท่านบอกว่าจงเป็นผู้มีอายุยืนยาว แต่เวลาที่ให้ลูกกราบทำไมจึงทำเฉยๆ ท่านพราหมณ์ก็บอกว่า ก็ลูกของแกอายุไม่ยาวนี่ จะต้องตายภายใน7วัน ถ้าหากว่าฉันพูดแบบนั้น ฉันก็พูดผิดนะซี ไม่ได้แล้ว ฉันไม่พูด เขาก็เลยถามว่า ท่านรู้วิธีแก้ไหม ท่านพราหมณ์ก็เลยบอกว่า ไอ้รู้ว่าจะตายน่ะรู้ แต่วิธีแก้น่ะไม่รู้หรอก คนที่รู้วิธีแก้มีอยู่คนเดียว คือผู้รู้วิธีแก้ไม่ผิด คือพระสมณโคดม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าหากว่าท่านต้องการจะแก้ไม่ให้ลูกของท่านตายแล้วก็ไปหาพระสมณโคดมเถิด ท่านแก้ได้ นี่คนโบราณที่เขาดีจริงๆนะเขาดี เขาไม่ได้ทะนงตัวนะ ว่าเขาดีแค่นี้แล้วก็ไม่มีคนดีกว่าเขา ไม่เหมือนบรรดาอาจารย์สมัยปัจจุบัน หวงลูกศิษย์กันนัก ลูกศิษย์ของตัวจะไปหาใครละ บอกว่าอย่าเชียวนะ อย่ามาหาฉันแล้วจะไปหาคนอื่นไม่ได้นะ รดน้ำมนต์จากฉันแล้ว อย่าไปให้คนอื่นรดเชียวนะ มาเป็นลูกศิษย์ฉันแล้ว อย่าไปเป็นลูกศิษย์คนอื่น เดี๋ยวจะพากันเลอะเทอะ ไม่ได้ ของฉันเป็นผู้วิเศษดีไม่ดีเป่าขมอมให้ไปแล้วแล้วก็ อย่าไปให้ใครเป่าทับเชียวนะ ถ้าใครเขาเหาะเหินเดินอากาศไม่ได้แล้วก็อย่าเชียว แน่ เอาเข้าอย่างนั้น พรรคพวกเรามันเป็นอย่างนี้นะโยมนะ พรรคพวกเราเป็นแบบนี้อยู่เสมอ ที่ดีท่านก็มี ที่เป็นประเภทนี้ก็มีมาก ตอนนี้เมื่อพราหมณ์สองคนตายายพ่อแม่ของเด็กทราบว่าเด็กจะตายภายใน7วัน ก็ตกใจเพราะเป็นลูกคนแรก ลูกผู้ชายเสียด้วย ออกจากสำนักของพราหมณ์เพื่อนที่แนะนำก็พากันไปเฝ้าพระพุทธเจ้า พอไปถึงสำนักของพระพุทธเจ้า พอไปถึงสำนักของพระพุทธเจ้าก็ทำแบบนั้นแหละ เวลาลากลับพระพุทธเจ้าก็พูดเหมือนกับพราหมณ์ อีตอนลูกชายลาท่านก็เฉยเสีย พราหมณ์ก็ถาม ท่านก็บอกว่าลูกชายคนนี้จะตายภายใน7วัน เขาก็ถามว่าทำยังไงจึงจะแก้ไขไม่ให้ตายได้เล่า พระพุทธเจ้าข้า พระพุทธเจ้าบอกว่าได้ ถ้าต้องการแบบนั้นได้ เพราะกรรมประเภทนี้เป็นอุปฆาตกรรม ไม่ใช่อายุไข ถ้าอายุไขตถาคตก็แก้ไม่ได้ คือเป็นกรรมที่เข้ามาแทรกระหว่างกลาง ซึ่งผลของความดีเด็กนี้ยังมีอยู่มาก ถ้าไม่ตายก่อนจะได้เป็นพระอรหันต์ในพระพุทธศาสนา แล้วจะมีอายุถึง 120 ปี แต่อาศัยเวลานี้กรรมที่เป็นอกุศลเข้ามาริดรอน จึงเป็นเหตุให้เด็กคนนี้จะต้องตายภายใน7วัน เมื่อเขาทราบชัดก็ถามสมเด็จพระทรงธรรมว่า ทำยังไงจึงจะไม่ให้เด็กตายพระพุทธเจ้าข้า ท่านก็ตรัสแนะว่า พราหมณ์กลับไปบ้านไปทำโรงพิธีเข้า แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาไปนั่งล้อม เจริญพระปริตรตลอด7วัน เมื่อทำได้อย่างนี้แล้วก็ลูกของท่านจะพ้นจากความตาย ไอ้เรื่องกลัวเปลืองไม่มีสำหรับคนที่ลูกจะตาย ก็เลยทำตามสั่ง ไปถึงก็ทำลงพิธีเข้า นิมนต์พระไป พระสมัยนั้นมีมาก ไปนั่งล้อมกันไม่ต้องใช้สายสิญจน์ เมื่อล้อมกันแล้วก็เจริญพระปริตร สวดบ้างไม่สวดบ้าง แต่ก็นั่งล้อมกันแบบนั้น พระมาสับเปลี่ยนกันไป ไม่ใช่ไปชุดเดียวเรานั่ง7วัน7คืน มันคงแย่เหมือนกัน พอถึงวันที่7ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าเสด็จเอง แล้วเมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จพรหมก็มา เทวดาก็มา แล้วคนที่จะเอาชีวิตของเด็กก็เป็นยักษ์ธรรมดาธรรมดา เป็นลูกน้องของท้าวเวสสุวรรณ อีตอนนี้เอง ในเมื่อเจ้านายชั้นผู้ใหญ่มา พลทหารก็ต้องไปยืนสุดกู่ องค์สมเด็จพระบรมครูก็นั่งอยู่จนครบรอบของวันที่7 คือเริ่มต้นของวันท่านก็ไปนั่งจนที่สุดของวันคืออรุณใหม่ เพราะว่ายักษ์ตนนี้ได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณว่าจะมาเอาชีวิตของเด็กคนนี้ได้ภายใน7วัน ถ้าเลย7วันแล้วไม่มีโอกาส ฉะนั้นเมื่อแกมาคอยอยู่6วันแล้ว พระก็นั่งล้อมรอบอยู่แบบนั้น แกก็เข้าไม่ได้ ได้แต่ตั้งท่าว่าพระเผลอเมื่อไรจะเอาเมื่อนั้น แต่พอวันที่7วันสุดท้าย แกตั้งใจว่าวันนี้จะต้องเอาชีวิตเด็กคนนี้ให้ได้ ให้มันตายจากความเป็นมนุษย์ เพราะอะไร เพราะกรรมเดิมสร้างไว้มาก ที่เป็นปาณาติบาต แล้วความดีก็มีเยอะ ในเมื่อเห็นท่าเอาไม่ได้แน่แล้ว ก็ตั้งท่าให้พระเผลอ พระพุทธเจ้าเสด็จเสียเอง เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จ พรหมลงมา ตายักษ์คนนี้แกก็ถอยหลังลงไปพ้นเขตพรหม เทวดาลงมา แกมีบุญน้อยกว่า แกก็ถอยหลังออกไป ในที่สุดแกต้องไปนั่งอยู่ขอบจักรวาล เพราะพรหมและเทวดามาก มีปริมาณมาก แล้วสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงนั่งเสียหมดเวลา เป็นอันว่าเด็กคนนั้นไม่ต้องตาย เกินเวลา7วันยักษ์ทำอันตรายไม่ได้ นี่แหละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ติดตามรับฟัง และติดตามทัศนาจรในภพต่างๆ กลับมาพบมนุษย์ด้วยกัน ทราบไว้ว่ากรรมที่เป็นอุปฆาตกรรม คือบรรดาสัมภเวสีพวกนี้ ที่เดินอยู่ข้างหน้า เดินเกลื่อนไปเกลื่อนมา มีรูปร่างหน้าตาคล้ายคนธรรมดา เวลาที่เขาตาย เวลาที่ตายแต่งตัวแบบไหน นุ่งผ้าประเภทไหน ก็แต่งตัวแบบนั้น แล้วก็สำรวยต่างๆท่าทางแข็งแรง แต่ดูเหมือนว่ามีความกังวลอยู่อย่างหนึ่ง คือมีความทุกข์ใจไม่รู้จะเกิดที่ไหน ไม่รู้จะพักผ่อนที่ไหนได้แน่นอน บรรดาสัมภเวสีพวกนี้มีความลำบาก นี่ถ้าหากว่าบรรดาเขารู้ได้ในด้านการตัดอุปฆาตกรรมเสียได้แล้วแล้วก็เขามีความสุขมาก เอาละบรรดาท่านพุทธบริษัท เรื่องนี้รับฟังไว้แล้วก็ควรจะฟังต่อสักนิดว่า ถ้าญาติของเราตาย ตายด้วยอำนาจของสัมภเวสี คือไม่สิ้นอายุ ฟ้าผ่าตาย สุนัขกัดตาย มดกัดตาย ยุงกัดตาย คลอดบุตรตาย ถูกฆ่าตาย ถูกยิงตาย รถชนตาย แต่ก็ไม่แน่นักนะ บรรดาพวกนี้ถึงอายุไขก็มี แต่ก็เผื่อเหนียวไว้ก่อนสมมุติว่าพวกเขาเป็นสัมภเวสี พอตายไปแล้วไม่ต้องทำบุญมาก ทำบุญให้ได้บุญชัดๆ หาอาหารชนิดที่ไม่มีบาป เอาผ้าไตรมา1ไตร เอาพระพุทธรูปมา1องค์ นิมนต์พระมารับสังฆทานที่บ้าน ทำเงียบๆ อย่ามีเหล้ายาปลาปิ้ง อย่าทุบแม้แต่ไข่สัก1ฟอง เมื่อทำบุญเสร็จ อุทิศส่วนกุศลให้เฉพาะคนที่ตาย ไม่ให้ใครทั้งหมดถ้าทำอย่างนี้ละท่านพวกนี้จะมีความสุข ได้รับผลบุญทันที มีความผ่องใส มีความอิ่มเอิบ เมื่อเข้าถึงอายุขัยเมื่อใดก็เป็นอันว่าพวกนี้จะไปถึงด้านของสวรรค์ก่อน สำหรับท่านอายุวัฒนกุมารนั้น ปรากฏว่าเมื่อพ้นจากตอนนั้นมาแล้ว ถึงเวลาอายุ7ขวบ ท่านก็เป็นเณร บวชเณร แล้วก็ได้อรหัตผล อยู่มาได้อายุ 120 ปี ตรงตามที่องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงตรัส เอาละบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท วันนี้ท่องเที่ยวชมกันเท่านี้ก็พอนะ เพราะเวลามันหมด เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ของสถานีเขาจะว่าเอา เกินเวลาเขาเสมอ เป็นอันว่าวันนี้พักอยู่แดนของอสุรกายอยู่สัก7วัน พอครบ7วันแล้วเดินกันใหม่นะ คราวนี้เดินเข้าไปหาดินแดนของสัตว์เดรัจฉานและมนุษย์ เอาละนี่มันก็หมดเวลาแล้วนี่ บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็นอนพักกันเสียก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลจงมีแด่บรรดาพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่าน สวัสดี ก็ได้จบกันลงไปแล้วนะคะ กับเรื่องราวของอสูรกายจำพวกที่ 1-2 และสัมภเวสีค่ะ และในเรื่องราวนะคะที่ได้จากในการอ่านเรื่องนี้นะคะ สิ่งที่เบลได้อยากจะอาจจะฝากทบทวนเอาไว้นะคะ ว่าสำหรับท่านใดที่มีญาติที่ตายไปก่อนอายุไขนะคะ ตายในรูปแบบต่างๆนะคะ ที่คิดว่าน่าจะเป็นการตายก่อนอายุไข ถ้าอยากจะทำบุญให้กับญาติที่เราตายไปแล้วแล้วไปเกิดเป็นสัมภเวสีก็ให้ทำแบบนี้ค่ะ ก็คือให้ทำอาหารที่ไม่เป็นบาปค่ะนำผ้าไตรมา1ผืน แล้วก็พระพุทธรูป1องค์ค่ะ และนิมนต์พระสงฆ์มารับสังฆทานที่บ้านนะคะ แล้วก็ไม่ให้มีเหล้ายาปลาปิ้ง เรียกง่ายๆว่าให้อยู่ในศีล5นั่นเองค่ะ หลวงพ่อบอกแม้แต่ไข่1ใบก็ห้ามทุบนะคะ แล้วก็น้อมอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติของเราที่ตายไปแล้วเนี่ย เมื่อเขาพ้นวาระไปแล้วนะคะที่ที่เขาจะได้ไปก็จะเป็นแดนสวรรค์ หลวงพ่อท่านได้ว่าไว้แบบนั้นนะคะ ก็เป็นเกร็ดความรู้นะที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะคะ ที่รับฟังเบลอยู่ค่ะ ในเรื่องราวต่อไปนะคะ เบลจะนำเอาเรื่องราวของ สัตว์เดรัจฉานค่ะ มาอ่านให้กับทุกท่านได้ฟังกันโปรดกดติดตามช่องของ wonderbelle เอาไว้นะคะ เพื่อว่าเวลาที่เบลอัพคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้เป็นคนแรกที่รับชมและรับฟังก่อนใครนั่นเองค่ะ สำหรับในวันนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขทั้งกายและใจ แล้วพบกับเบลใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ